สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยสมุนไพรไทย กับทางช่องซุปเชงทีวีสถานีลดความร้อนโลกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรชนิดใดนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสวนสมุนไพรแห่งนี้สร้างขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ สร้างเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะต่อจากนี้ไปจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอหญ้าปักกิ่งนะคะ ลักษณะทั่วไปของหญ้าปักกิ่งค่ะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนตอนใต้ แถบ 12 ปันนานะคะ เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กค่ะ ใบเดี่ยวเรียงสลับ ดอกช่อออกที่ปลายยอดนะคะ รวมกันเป็นกระจุกแน่น ใบประดับย่อยค่อนข้างกลมซ้อนกัน สีเขียวอ่อน บางใส กลีบดอกสีฟ้าหรือม่วงอ่อน ร่วงง่าย ผลแห้งแตกได้ค่ะสรรพคุณของหญ้าปักกิ่งนะคะ ไม่ปรากฏสรรพคุณในการใช้เป็นสมุนไพรเดี่ยวค่ะ สาระน่ารู้ของหญ้าปักกิ่งนะคะ ในประเทศไทยมีผู้นำหญ้าปักกิ่ง มาใช้รักษาอาการของโรคมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งในลำคอ ตับ มดลูก ลำไส้ ผิวหนัง และเม็ดเลือด เป็นต้นค่ะ ค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้น คอยติดตามรับชมกันนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณวิทยากรผู้ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณป้าเชนสอนวันสิริสุนทรินค่ะ ที่ให้เราได้ผลิตรายการดีๆแบบนี้สู่คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำกันค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นสมุนไพรชนิดใดนั้น โปรดติดตามชมทางช่องซุปเชงทีวีค่ะ